พาไปดูเรื่องดีๆกันท่านผู้ชมครับรัฐบาลเขามีโครงการที่จะยกระดับสวนสาธารณะบึงหนองบอนนะครับเป็น1ใน10โครงการป่าน้ำคนสู่ความยั่งยืนเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวซึ่งโครงการยกระดับสวนสาธารณะบึงหนองบอนกับ Pocket Parks 72 แห่งครับเป็น1ใน10 โครงการป่าน้ำคนเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนื่องในโอกาสพระราชพิธีมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา 6 รอบ 72 พรรษา 28 กรกฎาคมเพื่อสืบสานพระราชปณิธานสู่ความยั่งยืนสวนสาธารณะบึงหนองบอนนะครับเป็นบึงน้ำที่ใหญ่มากท่านผู้ชมครับแล้วมีสวนสาธารณะโดยรอบรวมเนื้อที่เนี่ย644 ไร่ 1 งาน 38 ตารางวาครับอยู่ที่หนองบอนเขตประเวศทีนี้ด้วยความสำคัญครับของป่าน้ำคนรัฐบาลภายใต้การนำของท่านนายกเศรษฐาทวีสินนะครับก็ลงพื้นที่ติดตามความก้าวหน้าโครงการยกระดับสวนสาธารณะบึงหนองบอนไปเมื่อช่วงเดือนพฤษภาคมที่ผ่านมานอกจากจะมีการส่งเสริมกิจกรรมกีฬาทั้งทางบกทางน้ำก็ยังเป็นการอนุรักษ์สิ่งแวดล้อมพันธุ์พืชคาดว่าถ้าเกิดเดือนธันวาเนี่ยถ้าแล้วเสร็จรัฐบาลก็จะขอกราบบังคมทูลเพื่อพระราชทานชื่อต่อไปนะครับการลงพื้นที่ครั้งนี้นายกรัฐมนตรีกับคณะก็มีการปลูกต้นราชพฤกษ์กับต้นอินทนิลรวมกัน10ต้นครับเพื่อเป็นการเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและช่วยกันปลูกจิตสำนึกรักสิ่งแวดล้อมซึ่งการยกระดับเนี่ยนะครับก็จะเป็นการพัฒนาสวนสาธารณะขนาดใหญ่2แห่งให้เป็นที่สีเขียวของคนกรุงเทพได้ใช้ประโยชน์แบบครบวงจรมากยิ่งขึ้นแล้วก็จะเป็นการเพิ่มปอดคนเมืองเพิ่มอากาศบริสุทธิ์ท่ามกลาง PM 2.5 ด้วยก็เป็นแนวทางการพัฒนาของรัฐบาลให้เกิดความสมดุล3เสาหลักของมิติความยั่งยืนทั้งสังคมเศรษฐกิจสิ่งแวดล้อมสืบสานพระราชปณิธานพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวที่มีหัวใจสำคัญก็คือป่าน้ำคนเพื่อประโยชน์ของคนในชาติครับ